Anby ตัวละครเริ่มต้นของเกม หลังจากที่เธอนั้นคอยเฝ้ากินเบอร์เกอร์มาตั้งแต่ตอนเกมเปิด เพราะเธอบอกว่าสารอาหารของเบอร์เกอร์นั้นครบ ห้าหมู่ เบอร์เกอร์อร่อยที่สุด และแน่นอนเธอไม่เลือกกินแบบเจ้าชายบางเกมที่เฮ้ยเบอร์เกอร์มีผักไม่อยากกินผักเว้ย หรือว่านี่จะเป็นสิ่งที่ทำให้เธอได้สารอาหารครบถ้วนจนกลายเป็นตัวละคร rank S มากับรีวิวตัวละคร Soldier Anby ที่เล่นมันมากๆ และมีการโจมตีที่มี iframe ที่เรียกได้ว่าค่อนข้างที่จะเยอะเช่นกัน ไม่ว่าจะเป็นลูกเล่นในการโจมตีของ Basic Attack ที่ สี่ นะฮะ ที่คุณสามารถที่จะพุ่งได้ถึง ห้า ครั้ง โดยในระหว่างที่คุณพุ่งนั้นก็จะกลายเป็นอมตะทำเอาคิดถึงมิยาบิเลยแต่ว่ามิยาบิก็ยังเก่งกว่า และยังมีสกิลที่สามารถดึง iframe ต่อไปได้นะครับ และสามารถที่จะพุ่งต่อได้อีก สาม ที แต่แน่นอนละครับก็จัดว่าเป็นตัวละครที่เล่นลำบากนิดหนึ่ง เนื่องจากเป็นตัวละครที่ค่อนข้างเร็วนะครับ และคุณจำเป็นที่ต้องหลบเก่ง เน้นย้ำตรงนี้เลยว่าต้องหลบเก่งพอสมควร เพราะวิธีการรีด damage ของเธอนั้นจำเป็นที่ต้องมี stack White Thunder แล้ววิธีการแปะ stack ไวที่สุดนะฮะนั่นคือการ dodge สวนกลับนั่นเอง และ damage ก็ไม่ได้พิเศษอะไรนะครับ ถ้าหากไม่เล่นกับตัวละคร After Shock ที่จะมาช่วยคุณทำ damage นอกสนาม แถมต้องแวะไป set up ตัวละคร After Shock อย่างน้องพุทธาก็ต้องมารอลุ้นกันว่า trigger นั้นจะช่วย Anby ได้มากแค่ไหนทำให้ณปัจจุบันนี้ต้องเล่นแบบ hardcore มากๆ หากคุณไม่ปิดตัวเลข damage ใช่ครับ ต้องบอกตามตรงเลยว่าตัวเลข damage นั้น เป็นอะไรที่บังจริง ๆ ซึ่งเป็นตัวละครตัวแรกที่ผมต้องปิดเลข damage เอาละในส่วนของเนื้อหาภายในคลิปนะครับก็จะมีการสอน iframe พร้อมกับ combo คร่าวๆ ไม่ว่าจะเป็นการพุ่ง ห้า ครั้งหลบได้ไหม หรือระหว่างพุ่งหลบได้หรือเปล่า การปาสามทีเสร็จติดแอนิเมชันอะไรบ้าง ภายในคลิปนี้ผมก็ได้มีการทดสอบมาให้ได้ดูกัน หากคนที่สนใจสามารถข้ามไปดูในส่วนของ iframe ได้เลย แล้วก็วิธีการรีด damage สำหรับคนที่นำไปเล่นกับตัวละคร stun และในทีมนะคุณต้องการที่ใช้ตัวละครอย่างนิโคนะครับ เอาล่ะก่อนอื่นเรามาดูวิธีการเล่นและสกิลของ Soldier Anby กัน เริ่มกันที่การโจมตีธรรมดานะครับ Anby นะโจมตีออกไปทั้งหมด ห้า ครั้ง โดยการโจมตีครั้งที่ สี่ นั้นคุณอาจจะสังเกตได้ว่าจะมีการประกบมีดนะครับ ซึ่งความสามารถในการโจมตีครั้งที่ สี่ นั้น หากคุณกดโจมตีรัวหรือว่ากดตีค้าง Anby นั้นจะทำการพุ่งโจมตีทะลุตัวมอนไปทั้งหมด ห้า ครั้ง ในระหว่างที่พุ่งโจมตีนั้นจะมี iframe ซึ่งจะทำให้คุณเป็นอมตะนั่นเอง เอาไว้ใช้ในการหลบการโจมตีได้ อีกสักเล็กน้อยนะครับกับการ dash ตีของ Anby หากคุณอยู่ห่างจากศัตรูนะครับแล้วต้องการเข้าหาคุณสามารถ dash จิ้มได้ และนี่ก็เป็นตัวอย่างในการใช้นะครับ สมมติปิดจบมอนกิกกี้เสร็จอยู่ห่างสามารถ dash จิ้มได้เลย ทีนี้เรามาดูความสามารถพิเศษของ Anby กัน เมื่อคุณทำการโจมตีใส่มอนจะมีสัญลักษณ์วงกลมที่มี สาม แฉกขึ้นมาที่ตัว monster แบบนี้นะครับ mark นี้จะเรียกว่า Silver Star หากคุณทำการโจมตีใส่ monster ที่มี mark Silver Star นะครับก็จะทำให้ mark นั้นเรืองแสง อย่างเช่นในภาพนะครับหนึ่งแฉกก็คือหนึ่ง stack โดย stack นี้จะเรียกว่า White Thunder เมื่อคุณทำการโจมตีไปเรื่อยๆนะครับจนเต็มสาม stack mark นั้นก็จะสว่างแล้วก็จะมีวงกลมกระพริบแบบนี้เลย จากนั้นให้คุณทำการกดปุ่มสกิลนะฮะ จะมีพลังงานหรือไม่มีก็ได้ เพราะว่าไม่ใช้พลังงานนะครับ กดไปเลย สาม ครั้ง โดยหากคุณมี Mark White Thunder อยู่สาม stack นะฮะ และคุณปาดต่อเนื่องไป สาม ครั้ง จะทำให้มีสายฟ้าผ่านลงมา ซึ่งจะมีตัวคูณที่ค่อนข้างสูง ถ้าหากคุณไม่กดอย่างต่อเนื่องหรือคุณกดแล้วเว้นระยะเวลาไว้ ในส่วนนี้ก็จะไม่มีสายฟ้าผ่าลงมานั่นเอง เอาล่ะเรามาดูวิธีการใช้สกิล อี เอ็กซ์ กันบ้าง วิธีการใช้นั้นให้คุณกดปุ่มสกิลค้าง จะเป็นการแปะ mark พร้อมกับได้สาม stack มาโดยทันที ซึ่งแน่นอนว่าคุณก็สามารถที่จะปาดสามทีต่อไปได้เลย แถมสักเล็กน้อยนะครับกับระยะในการปาด ระยะค่อนข้างที่จะไกลเลย สุดท้ายเรามาดูกันกับ ulti สำหรับประโยชน์ของ ulti นั้นก็จะเหมือนการกดสกิลค้างเลยนะครับ โดยจะมีการทำ damage สายฟ้าก่อน พอระเบิดเสร็จก็จะให้ White Thunder มาทั้งหมดสาม stack นั่นเอง เอาล่ะต่อไปผมจะสอนวิธีการเก็บ stack White Thunder แบบรวดเร็วนะครับ เมื่อคุณ dodge หนึ่งครั้งแล้วสวนกลับไปแบบ full combo คุณจะได้ stack มาทั้งหมดเกือบสาม stack เต็ม ในที่นี้คุณจำเป็นที่ต้องทำ damage ก่อนหน้านี้หรือทำ damage หลังจากนี้อีกนิดหน่อยนะครับ กับอีกหนึ่งวิธีที่รวดเร็วมากๆก็คือการที่คุณ dodge แล้วสวนกลับไปสองครั้ง วิธีการนี้จะทำให้คุณได้สาม stack เต็มทันที อ่า สวนกลับไปทีหนึ่ง และ dodge สวนกลับไปทีที่สอง เพียงเท่านี้คุณก็ได้มาสาม stack เต็มแล้วสามารถปาดได้เลย ซึ่งระหว่างปาดนั้นเป็น iframe นะครับ ปาดสวนไปเห็นไหมฮะ ไม่โดน damage อ่า อีกสักรอบให้ดูกันนะครับ ผ่านล่างไปเลย ซึ่งจังหวะนี้คุณสามารถกดสกิลค้างต่อได้เลยนะครับ จะเป็น iframe แบบยาวๆ ดังนั้นเรามาดูวิธีการ combo พร้อมกับการเป็นอมตะกัน เริ่มด้วยการ dodge สวนกลับหนึ่งที รอจังหวะหลบนะครับ แล้ว dodge สวนกลับทีที่สอง จากนั้นปาดไปสามทีกดสกิลค้าง แล้วก็ปาดไปอีกสามที กดสกิลค้างอีกทีนึงครับ แล้วก็ปาดไปอีกสามที หากมี ulti ก็สามารถต่อด้วย ulti ได้เลยนะครับ แล้วก็ปาดไปอีกสามทีนั่นเอง วิธีการนี้นะทำให้คุณเป็นอมตะแทบจะตลอดเวลาเลยนะฮะ หากคุณมีพลังงานด้วยก็ยิ่งเป็นอะไรที่ง่ายมากๆ แต่หลังจากที่ทดสอบนะครับ แน่นอนว่าไม่เป็นอมตะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เอาล่ะทีนี้มาดูข้อควรระวังเกี่ยวกับเรื่อง iframe กัน จังหวะที่ dodge และสวนกลับไปสองทีนั้นไม่มีปัญหานะฮะ แต่จังหวะที่คุณจะกดปาดครั้งแรกนั้นจะมีโอกาสโดน damage ในส่วนนี้แนะนำให้ระวังถ้าหากว่าศัตรูโจมตีมาพอดีก็จะมีโอกาสโดน damage อยู่ ซึ่งจะเกิดขึ้นในกรณีที่ศัตรูนั้นโจมตีมาถี่เกินไป หรือจะเป็นจังหวะที่คุณตั้งใจว่าจะกดปาดต่อเลยหลังจากที่กดสกิลค้าง แต่บังเอิญว่าศัตรูโจมตีมาพอดี เอาละต่อมาเรามาดูกันดีกว่าว่าเราสามารถที่จะ dodge ตอนไหนได้บ้าง ระหว่างที่คุณพุ่ง ห้า ครั้งใน Basic Attack ที่ สี่ การพุ่งครั้งสุดท้ายก่อนตี Basic Attack ที่ ห้า ก็สามารถที่จะ dodge ได้ พอพุ่งเสร็จนะฮะจะเห็นว่า Anby นั้นจะกางแขนอยู่ เราสามารถหลบสวนกลับได้ทันที หรือต่อให้คุณพุ่งแล้วออก action ใน Basic Attack ที่ ห้า ไปก็ตามนะครับ ก็สามารถ dodge สวนกลับได้เช่นกัน ระหว่างลอยจะเป็นอมตะนะฮะ แต่พอเท้ากระทบพื้นปุ๊บ dodge ได้เลยนะครับ และระหว่างที่เราพุ่งใน Basic Attack ที่ สี่ นั้น เราสามารถที่จะ dodge กลางคันได้ไหมคำตอบคือได้นะครับ ระหว่างพุ่งเห็นมอนตีมา เราก็ dodge สวนกลับเลยครับ เพื่อเอา stack นั่นเอง สุดท้ายอาการปาด สาม ครั้งนั้นติดแอนิเมชันไหม จากที่ผมได้ลองเอาไปลง Hollow ระดับ สิบสอง นะครับ ในส่วนนี้จริงๆแล้วก็สามารถที่จะ dodge ได้เลย ในจังหวะที่คุณปาดครั้งที่ สาม นั้น อย่างในภาพจะเห็นได้ว่าแอนิเมชันของ Anby ยังไม่ทันจบนะฮะ ยังคงกางแขนอยู่ แต่ในจังหวะนี้คือผมกดหลบแล้วนะฮะ ก็คือจะมีแสงมาที่ตัว Anby เลยทำให้เราต้องกะจังหวะเอาเองนะครับ ดูจากตัวแอนิเมชันไม่ได้ ดังนั้นผมก็ปลอดภัยนะฮะ และสวนกลับไปได้ในทันที แวะมาดู combo ทีม stun ที่มีตัวละครอย่างนิโคนะครับ เริ่มแรก chain มาที่นิโค cancel ทิ้งสลับเป็น Anby แล้ว cancel อีกที จากนั้นปาดไป สาม ทีสลับมาที่นิโคแล้วกด ulti เสร็จนะครับสับมาที่ Anby แล้วกดสกิล EX ค้าง จากนั้นปาด สาม ทีแล้ว EX ค้างอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ปาดไปอีก สาม ทีสลับนิโคมาสกิลสลับ Anby แล้วกด ulti พอ ulti เสร็จนะครับก็ปาดไปอีก สาม ทีเป็นอันจบก่อนที่มอนจะลุกขึ้นมานั่นเอง มาดูกัน disc และ stat ของ Soldier Anby กัน แน่นอนอยู่แล้วนะครับว่า disc ประจำตัวของ Soldier Anby นะก็คือ disc เซตใหม่นะฮะอย่าง Shadow Harmony นั่นเอง โดยในส่วนของ สอง ชิ้นนะฮะทั้ง After Shock และพุ่งโจมตีจะสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์หากเราใส่ สี่ ชิ้นทั้ง After Shock และพุ่งโจมตีถูกศัตรู หรือหากในทีมคุณใช้ตัวละครอย่างเฟอร์รี่นะฮะตัวใหม่นะคือน้องพุซา ในส่วนนี้ช่วยคุณเก็บ stack ได้ด้วย โดยทุกๆหนึ่ง stack นั้นจะได้ Attack สี่เปอร์เซ็นต์กับ Crit Rate อีก สี่เปอร์เซ็นต์ซ้อนทับได้สูงสุด สาม ชั้นก็ สิบสองเปอร์เซ็นต์นั่นเอง ส่วนเซตอีก สอง ชิ้นที่เหลือจะใส่เป็น Woodpecker ก็ได้นะฮะ ที่จะให้ crit rate แก่เรา หรือว่าใส่เป็นเซต Thunder Metal ก็ได้นะครับ ที่จะให้โบนัสไฟฟ้า ทีนี้เรามาดูกันดีกว่าครับว่า stat หลักในชิ้นที่ สี่ ห้า หก นั้นใส่อะไรกันบ้าง เริ่มกันจากชิ้นที่ สี่ นะฮะ แนะนำให้ใส่เป็น crit rate โดยให้คุณทำ crit rate อย่างน้อยนะครับ ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์เพื่อให้ stat นั้น balance เนื่องจากความสามารถของ Anby ที่จะให้ crit rate อีก สิบเปอร์เซ็นต์เมื่อมีตัวละคร stun หรือว่า support อยู่ในทีม รวมกับ crit rate ที่ได้จาก disc เซตใหม่อีก สิบสองเปอร์เซ็นต์ในส่วนนี้คุณก็จะมี crit rate อยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว ดังนั้นหากคุณทำ sub stat ของ crit rate ได้ตามที่ต้องการแล้ว ผมก็แนะนำให้เปลี่ยนชิ้นที่ สี่ เป็น crit damage นะครับ เนื่องจากความสามารถของ Anby นั้นจะคิด damage จาก crit damage สามสิบเปอร์เซ็นต์โดย crit damage ที่ได้รับจาก After Shock นั้นจะเพิ่มขึ้นอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์นะฮะของ crit damage ของ Anby นั่นเอง ฉะนั้น crit damage ยิ่งสูงก็ยิ่งแรง มากับ disc ชิ้นที่ ห้า ผมก็แนะนำให้ใส่เป็นโบนัสไฟฟ้า แต่หากคุณมีลีน่า เอ็ม หนึ่ง ผมก็แนะนำให้ใส่เป็น Pen Ratio หรือว่าจะเป็น Attack Percent ก็ได้ ชิ้นที่ หก นั้นต้องเป็น Attack Percent ในส่วน sub stat นะฮะที่สำคัญที่สุดก็ยังคงเป็น crit damage นะครับ แต่ก็ต้อง balance ในเรื่องของ crit rate ให้ดี แล้วถัดมาก็จะเป็น Attack Percent นั่นเอง ส่วนวิธีการอัพสกิลก็เน้นไปที่ Core Skill อย่าง A B C D ถัดมาจะเป็น Level Skill อี เอ็กซ์ นะฮะ เนื่องจากว่าการพุ่งฟันนั้นเป็น Damage Skill แล้วเลเวลการโจมตีธรรมดานั้นก็ไม่แพ้กันนะครับ เนื่องจากว่าเราต้องตีธรรมดาเพื่อเก็บ stack ด้วย มาดูกันต่อกับ W Engine หรืออาวุธที่เหมาะกับ Soldier Anby กันนะครับ โดยเช่นเคยนะครับ ผมจะจัดเป็นอันดับความน่าใช้ แน่นอนครับว่าอันดับหนึ่งนั้นก็ต้องเป็นอาวุธประจำตัว โดยออฟหลังนั้นจะให้ crit damage มาที่ สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ยังไม่พอนะฮะในส่วนของความสามารถนั้นก็แจก crit damage อีก สามสิบเปอร์เซ็นต์แถมเมื่อผู้ใช้โจมตีปกติสกิลพิเศษหรือ After Shock ก็จะได้ crit damage มาอีก สิบเปอร์เซ็นต์นะฮะซ้อนทับได้สูงสุด สาม ชั้นก็ สามสิบเปอร์เซ็นต์สรุปโดยรวมนะครับสำหรับอาวุธชิ้นนี้จะแจก crit damage ให้คุณถึง หนึ่งร้อยแปดเปอร์เซ็นต์ โอ้ my god และหากคุณมี buff นี้อยู่ สาม ขั้นนะฮะ ความเสียหายไฟฟ้าของคุณก็จะเพิ่มขึ้นอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ทำให้ Anby ที่มีอาวุธประจำตัวนั้นค่อนข้างที่จะสร้าง damage ได้ห่างจากอาวุธอื่นๆ แต่ก็ยังสามารถที่ทดแทนด้วยอาวุธประจำตัวของตัวละครอื่นได้นะครับ อย่างอาวุธของเอเวอลินที่ใช้ cri rate มาที่ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ส่วนในความสามารถนั้นก็ให้ cri damage มาอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ซึ่งประโยชน์หลักก็คือ cri rate กับ cri damage นะครับเพื่อให้ build stat ได้ง่ายๆ อันดับ สาม ก็อาวุธประจำตัวของฮารุมาสะที่ให้ cri damage มาที่ สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ในความสามารถนั้นจะให้ cri rate มาที่ สิบเปอร์เซ็นต์และหากเราพุ่งโจมตีนะฮะจะสร้างความเสียหายไฟฟ้าเพิ่มขึ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์สำหรับสกิล Anby นั้นก็นับเป็นการพุ่งโจมตีนะครับและหากมีการติดสถานะทำให้มอน stun นะฮะผู้ใช้ก็จะได้ cri rate มาอีก สิบเปอร์เซ็นต์หากใครมีอาวุธของฮารุมาสะก็สามารถที่นำมาใช้ได้ สุดท้ายกับ W Engine สายฟรีนะฮะอย่างมาคาโตะที่แจกในกิจกรรมซึ่งจะให้ cri rate มาที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ทำให้คุณสามารถ build stat ได้ง่าย แถมในส่วนของความสามารถนั้นก็แจก เอ ที เค อีกนะครับ แต่หากว่าจะเทียบกับอาวุธประจำตัวแล้วค่อนข้างที่ห่างชั้นกันมากๆเลย หรือหากใครจะขาดอาวุธจริงๆ ก็สามารถที่ไปกดในส่วนของอาวุธจูหยวนได้ เนื่องจากว่าจะมาในตู้ถัดไปนั่นเอง เอาล่ะเรามาดูวิธีการจัดทีมก่อนที่เราไปดู gameplay กันนะครับ มาเริ่มกับทีมแรกนะครับกับทีมของน้องพุซาโดยประกอบไปด้วยแอสตาเหยา Anby แล้วก็พุซานะครับสำหรับแอสตาเหยานั้นจะเป็นตัวละครที่คอย buff damage แถมยังมาเพิ่ม iframe ให้แก่เราในระหว่างที่คุณสลับตัวด้วย ซึ่งส่วนตัวผมแล้วผมชอบทีมนี้มากที่สุด เนื่องจากว่า Anby นั้นสามารถ boost damage Aftershock ของทีมได้ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์และน้องพุซานั้นก็เป็นตัวละครทำ damage Aftershock บวกกับการที่น้องพุซานั้นก็สามารถที่จะ boost damage ให้แก่ Anby ได้ โดยหากเปิดโหมดทำ damage นอกสนามนั้น Aftershock นั้นก็จะแรงขึ้นอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์และในอนาคตอย่าง trigger นะฮะที่จะมาทำให้ตัวละครอย่าง Anby นั้นแข็งแกร่งยิ่งขึ้นไปอีก แถมเธอนั้นก็ให้ตัวคูณแม้ว่ามอนยังไม่ล้มสำหรับใครที่อยากจะรู้วิธีการเล่นของน้องพุซากับ Anby นะครับสามารถไปดูในส่วนของ gameplay ได้เลย ต่อกับทีมถัดไปนะครับอย่างซีซ่าที่ใส่มาแทนแอสตาเหยานะครับสำหรับคนที่อาจจะหลบไม่ค่อยเก่ง เพื่อหาโอกาสในการ set up ได้ง่ายขึ้น แต่ว่า damage จะเบากว่าทีมแรกพอสมควรนะครับเนื่องจากว่าแอสตาเหยานั้น buff สูงมากๆ หากใครไม่มีน้องพุซานะครับก็สามารถใช้ลูซี่ในการ buff แทนได้ ต่อมากับทีมทั่วไปนะครับที่ไม่ใช่ทีม After Shock ก็จะมีตัวละคร support กับ stun นั่นเอง โดยเน้นไปที่การล้มมอนนะฮะแล้วก็ burst damage ตอนมอนล้มสำหรับทีมแบบนี้จะมีข้อเสียนะครับนั่นก็คือ หากคุณไม่สามารถที่จะปิดฉากตอนมอนล้มได้ภายในการล้มครั้งเดียวนะครับคุณก็อาจจะเสียเวลาเพื่อที่ stun มอนอีกรอบ เมื่อเทียบกับทีม After Shock นะครับที่ทำ damage อย่างต่อเนื่องจนมอนตุยได้เลย ดังนั้นแล้วทีม stun ก็อาจจะต้องมีวิธีการในการรีด damage ตอนมอนล้มให้ได้มากที่สุดนั่นเอง และหากคุณสนใจวิธีการวน rotation นั้นก็สามารถที่จะดูในส่วนของ gameplay ได้เลยนะครับ หากคุณต้องการ damage ล้วนก็สามารถใส่ support คู่ไปได้เลย สุดท้ายหากใครยังไม่รู้นะครับ เราสามารถที่ใส่ Anby ได้ถึง สอง ตัว ครับ เอาเราไปกันต่อดีกว่า ก่อนที่เราจะไปดู gameplay กัน ใครที่สนใจเติม Zenless Zone Zero ถูกและไวสุดๆ ที่ Richman Shop ทักไลน์ Richman Shop หรือว่าเติมผ่านเว็บไซต์ Richman Shop ได้เลย หากเติมเกมบนเว็บรับ Richman Coin ใช้แทนส่วนลดได้ พร้อมสามารถแบ่งจ่ายในนานสูงสุด สิบ เดือน แถมยังมีเกมชั้นนำมากมายให้เลือกเติม เติมได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมถูก ไว ผ่อนได้ มีเงินคืน คุ้มขนาดนี้ต้องที่ Richman Shop เท่านั้น เอาล่ะมาดูกันกับทีมที่ผมชอบมากที่สุดนะครับนั่นคือทีมที่มีแอสตาเหยาพุซาแล้วก็ anby โดยผมขอเล่นเป็นด่านที่แพ้ไฟฟ้าก่อนแล้วเดี๋ยวจะเล่นให้ดูกันกับด่านที่ต้านทานไฟฟ้านะครับ เริ่มแรกมาให้รอจังหวะ set up น้องพุซาวิธีการคือรอ parry นะฮะจะเป็นการใช้ support หลบหลีกแล้วก็สวนกลับจากนั้นสลับมาที่ anby เท่านี้เลยครับนี่คือวิธีการเล่นนะฮะ แล้วที่เหลือก็รอ dodge สวนกลับนะครับแปะ stack White Thunder จากนั้นก็ปาดสามที skill ค้างครับปาดอีกสามที support หลบหลีกมาที่น้องพุซาเติม stack ครับกลับไปที่ anby ซึ่งโดยส่วนตัวแล้วผมแนะนำให้คุณใช้ support หลบหลีกทุกครั้งที่ anby นั้นทำสอง combo นะครับนั่นคือการปาดไปหกทีนั่นเองซึ่งในส่วนนี้หากคุณไม่ได้มีพุซา เอ็ม หก นะฮะยังไง stack ก็หมดดังนั้นแล้วมาตรฐานจะอยู่ที่สอง combo นะครับสำหรับคนที่ไม่ถนัด parry ก็ไม่เป็นไรนะครับแค่สลับน้องพุซาออกมาแล้วก็กด skill ครั้งหนึ่งสำหรับน้องพุซานั้นห้ามสลับมั่วนะครับถ้าหากสลับไปมั่วแล้วก็ stack จะหายไปเลยทันทีมาที่น้องพุซานะครับบอก love you กันไปบอกรักใครไม่รู้ทำไมไม่บอกรักเราแล้วเมื่อกี้กด ulti กันไปนะครับเพิ่มเกจ stun มา ยี่สิบ แต้มเติม stack กันไปฮะใกล้จะสว่างแล้วแล้ว White Thunder มาจากนั้นปาดไปสามที skill ค้างครับแล้วปาดไปอีกสามทีโอ้แล้วเข้า stun โป้งหลังแอนกันไปเลย chain มาที่ anby กันต่อแล้วจังหวะ snap บัวออกมาถ่ายรูปแบบสวยๆแอสตาอยากกลัวน้อยใจขอ ulti กันหน่อยเดี๋ยวไม่ได้ใช้ quick assist มาที่ anby นะฮะปาดกันไปแล้วอะไรแตกไม่รู้นะครับน่าจะเป็นถังเชื้อเพลิงหรือเปล่า stack พร้อมเกตพร้อม combo พร้อมนะฮะน้องพุซาออกมาช่วยกันปาดโอ้โหนี่มันกายกรรมอะไรกันครับเนี่ย มอนถอยไปแล้วก็ตามกันไปต่อแล้วไปจบไปด้วย skill แบบ cinematic สุดๆเลย มาต่อกันกับทีมที่ใช้ตัวละคร stun นะครับในส่วนนี้ผมจะใช้ไปฉิงยี่ support น่าจะเป็นนิโคนะครับไม่ใช่แอสตาเหยาเพื่อที่ทุกคนจะได้ดูว่าวิธีการ combo ทำยังไงนะครับ แล้วสบายๆฮะกับการที่ร่วมมอนหมู่เพราะเรามีนิโคนั่นเอง เอาละไหลกันไปจนบอสโผล่มานะฮะในส่วนนี้ให้พยายามแปะ stack White Thunder ให้ครบสาม stack นะครับ และหากใครเล่นชิงยี่ก็อย่าลืมแปะตัวคูณให้ครบด้วยเช่นกันเอาไปก่อนสิบ stack และ anby ออกมานะครับแปะ mark ไป รอหลบสวนกลับปุ๊บได้สาม stack ครับจากนั้นเล่น stun ยาวๆมี ulti เปิดต่อด้วย ulti นะครับผมสำหรับชิงยี่ ลงมาแล้วใช้กระบองยี่สิบ stack เรียบร้อยบอสจะใช้ท่าไม้ตายนะครับอันนี้ท่าใหม่เลยนะฮะหากใครหลบไม่ถนัดสามารถวิ่งหนีได้นะครับซึ่งต่อให้คุณตีไปก็ไม่ได้หลอด stun อยู่ดีเนื่องจากว่าการ stun ร้อยเปอร์เซ็นต์เอาล่ะแล้วจะ stun แล้วฮะ skill โอ้เอาพลาดครับผมนึกว่าจะ stun นะฮะ ในส่วนนี้จะเป็นการรีด damage ระหว่างที่มอน stun นะครับหากคนสนใจเอ่อในส่วนของ combo นี้ก็มีสอนไว้ก่อนหน้านี้นะครับสามารถไปดูได้นะ ซึ่งในส่วนนี้เป็นวิธีการที่เอานิโคนั้นออกมาลดเกราะบ่อยๆนะครับเพื่อรีด damage ให้ได้มากที่สุดนั่นเองซึ่งถามว่าแรงไหมก็ค่อนข้างที่จะแรงมากๆเลยนะครับแถม combo ของ anby นั้นง่ายกว่าฮารุบะสะง่ายกว่าของเอเวอรีนอีกแน่นอนครับสำหรับทีม stun นั้นหากหนึ่ง rotation ไม่ตายก็ต้องสอง rotation นะครับก็คือการที่ทำให้มอน stun อีกรอบนั่นเอง เอาล่ะได้เวลาไล่ลามตะบองคุณยายกันไปนะครับผมเชื่อว่าทุกคนน่าจะเข้าใจกับวิธีการเล่นทีม stun กันอยู่แล้ว ซึ่งคุณยายนั้นบอกตามตรงเลยว่าค่อนข้างหลบง่ายนะฮะ ผมไม่รู้ว่าหลบคล้ายๆกับ anby ไหมนะสำหรับ frame แต่ก็เป็นตัวละครที่หลบและสวนกลับไวเช่นกันนะครับ เอาละแล้วคุณยายเอาจริงแล้วกันแล้วซัดตะบองเข้าที่ระหว่างขากันเข้าไป
主に人命令に従う。
แล้วก็ตามด้วยนิโคลทักทายกันสักหน่อยครับ ปาดสามทีแล้วแวะนิโคลมาอีกสักทีหนึ่ง ซ้ำทั้งทีต้องซ้ำให้สุดนะครับ อืม และปิดท้ายกันไปครับผม มาดูกันในทีมสุดท้ายนะฮะ กับทีมเดิมทีมแรกเลยนะครับ แต่ว่าในห้องนี้จะเป็นห้องที่ต้านทานไฟฟ้าสำหรับมอนหมู่นั้น anby ค่อนข้างแพ้ทางนะครับ เนื่องจากว่าต้องแปะเอ่อ White Thunder ให้ครบทุกตัวนั่นเอง แววน้องผู้สาวมา skill ทีนึงฮะ จากนั้นก็เข้า คิว ที อี เนื่องจากว่าถ้าคุณเอา anby ออกมาปาดปาดปาดนะครับ แล้วบังเอิญเข้า คิว ที อี ก่อนในส่วนนี้จะไม่สามารถปาดให้ครบสามทีได้ พอไม่ครบสามทีสายฟ้าก็จะไม่ผ่าลงมานั่นเองรอ support ลบดีเก็บ stack นะฮะน้องพุซาออกมาแล้วห่างเรืองแสงแบบฟุ้งฟิ้งกันเลยทีเดียว เอาล่ะแปะ stack ด้วยการตีธรรมดากันไปก่อน พอครบสามปุ๊บปาดสามทีฮะ แล้ว skill ค้างปาดไปอีกสามที จากนั้นหลบเอาน้องพุซาออกมาเก็บ stack กันต่อ ในส่วนนี้เหมือนจะเป็นอ่าหมา วี เอส แมวเลยนะครับ แต่ว่าก็แวะออกมาแป๊บเดียวนะฮะ พอสุดท้ายแล้วก็ยังคงเอา anby มายืนสนามอยู่ดี
対に引かない。
แต่ก็สนุกดีนะครับ คือน้องอุซายมาก็จะเว็บไปเว็บมา โอ้โห เท่มากๆเลยอ่ะ คือถ้าหากว่ามีท่าที่เป็น Astra Instinct ที่หลบทุกอย่างเหมือนตอนที่เธอเป็นเงามืดนะฮะ
甘く見た代償
ผมว่าจะเป็นอะไรที่สุดยอดสุดๆไปเลย แต่ว่ามันน่าจะโกงเกินไป <laughs> เพราะเลยไม่ทำ แถมเป็น
人生。
rank A ด้วย ผมว่าก็ไม่น่าจะเวอร์ขนาดนั้น และผมได้ไปทดลองเอ่อ trigger ในเนื้อเรื่องมาแล้วนะครับ ต้องบอกตามตรงเลยว่า set up ง่ายกว่าน้องพุซาเยอะมากๆ แถม stack ก็ไม่เปลืองด้วย แต่ว่า trigger นะก็เล่นสนุกนะฮะ เล่นมันมากๆเลยนะคู่กับ anby แต่ต่อให้จะไม่ใช่ anby นะฮะ อย่างเอา Soldier สิบเอ็ด ออกมาผมก็คิดว่าน่าจะสนุกเหมือนกันนะครับ เอาละกลับมาที่ gameplay กันต่อนะครับ ตีธรรมดาเพื่อเก็บสาม stack แล้วปาดไปอีกสามที ต้องบอกตามตรงเลยว่าเป็นการเก็บ stack ที่ช้ามากๆเลยนะฮะ และในที่สุดเต้าหมาตัวนี้ก็ได้ลุกขึ้นมาเพื่อทำให้เราเฉิดฉายกันต่อ แหวะมาเก็บ stack ให้น้องพุซานะฮะ จากนั้นก็ปาดไปด้วย anby และ skill ค้างไปเลยไม่รอช้านะฮะ แล้วใช้ iframe ตอนระหว่างพุ่งนะครับ เป็นไงฮะ ไม่โดนโจมตีนะครับผม โอ้โห แต่ว่าเสียเวลาพอสมควร ได้เวลาเก็บ stack อีกครั้งหนึ่งเธอนั้นออกมาให้เราได้ชื่นใจบ่อยๆนั่นเองนะครับ ไม่รู้ว่าการมาของ trigger ทำให้เธอยังมีบทบาทอยู่หรือเปล่า แต่ว่านะตอนนี้ไม่รอช้าครับกด skill ค้างแล้วปาดไปสามทีจากนั้นซ้ำไปด้วย ulti เอาจริงๆก็แอบเหงานะฮะเพราะก็มองไม่เห็นตัวเลข แต่ก็เป็นอะไรที่ดีนะครับ เพราะยังไงก็ควรที่จะต้องปิดตัวเลขนะฮะ เนื่องจากว่ามันบังจอจริงๆ แต่จะบอกว่าเล่นไม่ได้เลยก็คงไม่ใช่นะครับ เพียงแค่อาจจะต้องเพ่งเล็งนิดนึง
甘く見た代償
เอาล่ะใกล้จะได้เวลาปิดท้ายกันแล้วสวนกลับไปหนึ่งทีจากนั้นพุ่งพุ่งพุ่งแล้ว ฟาดปิดจบไปเป็นที่เรียบร้อยสำหรับทีมนี้ damage ก็ไม่ได้แย่นะฮะ เพียงแต่ว่าน้องพุซาอาจจะ set up ยากนิดนึง ดีที่หมาตัวนี้ตีเร็วนะฮะ ก็เลย set up ไว เอาล่ะมาสรุปกันนะครับสำหรับคนที่ตัดสินใจไม่ได้ว่าจะเปิด Anby ดีไหมต้องบอกเลยว่าณปัจจุบันนั้นไม่ใช่อะไรที่หวือหวาเลยนะฮะแต่แน่นอนครับมันคือความเสี่ยงนะฮะถ้าหากว่าหุ้นขึ้นก็เป็นอะไรที่ดีนั่นก็คือมีตัวละคร Aftershock ที่มาทำให้ Anby นั้นมีความสำคัญมากขึ้นนั่นเองแต่สุดท้ายแล้วตัวละครนี้ก็ยังคงพาคุณผ่านคอนเทนต์ได้ทุกคอนเทนต์เช่นเคยหากแต่ว่าการมาของทิกเกอร์นั้นทำให้เล่นง่ายขึ้นโดยความพิเศษของเขายังไงก็ยังคงต้องเล่นกับตัวละครที่เป็น Aftershock แต่แน่นอนเขาว่ามันแพงเพราะว่าเราก็ต้องไปกดทิกเกอร์ซึ่งเป็นตัวละคร rank S อีกตัวหนึ่งแถมตู้มาใกล้กันด้วยแล้วก็ไม่รู้ว่าจะแรงหรือว่าเก่งขึ้นขนาดไหนนะครับและหากคุณฝันนะฮะฝากความหวังไว้ว่าตัวละครหลังจากทิกเกอร์ถัดๆไปอีกที่จะเป็นตัวละคร Aftershock แบบสุดโม้ขึ้นมาและตัวละครเหล่านั้นอาจจะต้องการ Anby นั่นก็จะเป็นการตัดสินใจอีกทางเลือกหนึ่งของคุณนะครับแต่ ไอ ดี สายฟรีของผมข้าม Anby ไปนะครับเอาละครับเช่นเคยนะฮะกดวันนี้เล่นวันนี้สนุกวันนี้นะครับถ้าหากไม่อวยก็ไม่ต้องกดนะฮะเขียนเข้าไปเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับบ๊ายบายครับผม